ยายออกมาแล้ว
หัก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 ประตู
ยายจะออกไปไหน เข้ามาหนีนี่แหละ
พอมาหาคุณยายบัวลอย คุณแม่บอก คนสวยนะนี่เองจ้ากรีดการ์ดคุณแม่บอก <laughs> กรีดการ์ดค่ะ คุณแม่กรีดการ์ดนะคะ <coughs>
เข้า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 มาจะได้ปิดประตูจะได้กินบอล
กรีดการ์ดนะคะ สาวสาวทักทายกันใหญ่เลย แม่บอกจ้าคุณแม่สงกรานต์ค่ะ สาวสาวทักทายกันใหญ่เลยนะคะ คุณแม่วันนี้นะคะ
ไหนจะมาวันนี้มีอะไรให้
ทักทายกันใหญ่เลย <coughs> สองสาวบังคุณยายไปหมดเลย
ยายวันนี้มีอะไรให้น้องๆลูกหลานกินบ้าง
อ้าวคุยกันไปคุยกันให้พอ
เออคุยกันก่อน
แต่ว่ามีคำสั่ง
เออ
ตัวไอ้เสียซ่องมาเสียงตาซุนมือต้มที่ห้าล่ะพี่เลย พี่เลย ไอ้ติ๊กที่นี่ตาซุน พวกเอง สองวันเราขี่รถจิบไปทำอะไรอยู่เลยพี่โอ้โหตัวเลย